สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคมของคุณแล้วค่ะ ใครก็ตามนะคะ ที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมีนค่ะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เราจะไปอ่านดูให้คนโสดกันก่อน แล้วก็ไปต่อที่คนมีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ นะ อ่ะ ไปดูกันก่อนนะคะ ขอไพ่ให้คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ อืม เจ็ดเหรียญ อืม The Chariot Judgment High Priest จากหน้าไพ่ชาวราศีมีนคนโสด ในเวลานี้สิ่งที่พี่เห็นตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเรียกว่าอยู่ในจุดที่อดทน อยู่ในจุดที่เรียกว่าสู้นะคะ อยู่ในจุดที่เรียกว่าสู้ทั้งในเรื่องของงาน ทั้งเรื่องของเงินอุปสรรคหลายๆอย่าง หาได้ใช้ได้ในเวลานี้ตัวคุณเองอยู่ในช่วงที่เหมือนแบบ กำลังเรียกว่าไงกำลังรักษาบ้าน กำลังรักษาบ้านของคุณไว้ นะคะ รักษาบ้านจริงๆนะ บ้านที่ไม่ได้แปลว่าครอบครัวนะ บ้านจริงๆนะคะ สู้นะ ซึ่งหน้าไพ่ หน้าไพ่บอกด้วยว่าถ้าใครในเวลานี้ประสบปัญหาประมาณนี้อยู่ จะได้รับความช่วยเหลือนะแม้จะช้าหน่อยแต่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางท่านผ่านความสัมพันธ์มา จากความสัมพันธ์ที่มันดองมานานมาก แล้วมันก็ไฟติ้งมานาน เอ่อ มีผู้เข้าแข่งขันหลายคน แล้วสุดท้ายผลก็ประกาศออกมาว่า เอ้ย หลังจากการที่เราเข้าไปแข่งขันในความสัมพันธ์นั้นน่ะ ฉันกลายเป็นคนที่มาต่อแถว ฉันไม่ได้เป็นคนแรก แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองก็ เข้าใจสถานการณ์ แล้วก็ไม่ ขอให้ไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะมีในความสัมพันธ์ บางครั้งอ่ะมันไม่ใช่ฟีลเหมือนอยากได้มานะ แต่มันเป็นฟีลอยากชนะ จากสิ่งที่เห็นนะ ในหน้าไพ่ ไหนไปดูซิว่า สมมุติเราไม่เอาคนนี้หรอก เราอยากได้คนใหม่ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ เด็กเหรียญ เด็กเหรียญไพ่ Hierophant นะคะ มีเด็กเหรียญ มี Hierophant มีสองเหรียญ มี Hanged Man นะคะ หน้าไพ่คนใหม่ คนใหม่มีเกณฑ์ที่จะเข้ามานะ แต่ความสัมพันธ์ยัง เหมือนมันมันเป็นการเข้ามาที่ที่มันยังมีมีโซนอยู่หนึ่ง เข้ามาแล้วสามารถพัฒนาได้ในในโซนการเป็นเพื่อนสองเข้ามาแล้วดันมี commitment ในช่วงระยะเวลานี้นะ มันเป็นแบบนี้อยู่ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมราศีมีน ขอดูหน่อย มีไพ่สี่ดาบ <laughs> อันนี้ชัดมาก สี่ดาบ The World Wheel King ดาบ อันนี้ชัดเจน คนเก่าไม่ได้อยากกลับมา พี่ขออ่านตรงๆนะ เพราะหน้าไพ่ขึ้นชัด คนเก่าไม่ได้อยากกลับมานะคะ คนที่เป็นประเด็นเป็นปัญหา ซึ่งโดยเฉพาะคนที่ทำให้คุณต้องไปเป็นคนต่อแถว อันนี้ชัดมากนะ ราศีมีนนะ ที่ต่างจริงๆว่าถ้ากลับมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูสิ ถ้ากลับมาจะเป็นยังไง เด็กถ้วยนะฮะ มีเด็กถ้วยมี The Fool นะฮะ เด็กถ้วย The Fool แปดดาบ Empress อืม มาเราก็ต้องต่อแถว มาก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ commitment นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ขาดการพัฒนาติดการพัฒนาพัฒนาไม่ได้นะคะ ปัญหารายล้อม มีความรัก มีความรู้สึกที่ดีให้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันโตยากแล้วมันก็ไม่ได้ commitment เนื่องจากว่าเขามีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในชีวิตแล้ว เขาเลือกคนของเขาไว้แล้วนั่นเองนะ เราดูซิว่าทำยังไงถึงจะได้เจอรักครั้งใหม่ดีๆนะคะ เจอรักครั้งใหม่ที่ดีๆ เราต้องทำยังไง มีไพ่ห้าเหรียญนะ มีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่เดท ราศีพิจิกนะคะ The Lovers ค่ะ แล้วก็ไพ่ Temperance โอเค หน้าไพ่เนี่ยเหมือน เหมือน เหมือนให้เราละทิ้งนะ ละทิ้งการผูกขาดสัมปทานความสัมพันธ์กับคนเก่า โดยที่เชื่อว่าความสัมพันธ์คนนี้เนื้อคู่เราเราไปไหนไม่ได้ ไพ่บอกว่าขึ้นมาบอกเลยว่า The Lovers ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาหรือเรากับคนอื่น ชัดเจนเนื้อคู่ไม่ได้มีคนเดียว เพราะฉะนั้นจงละทิ้งปล่อยกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วค่ะ แล้วทำความเข้าใจว่า ความรักความสัมพันธ์มันจะไม่ได้ผูกขาดอยู่กับบุคคลแค่เพียงคนเดียวนะ เรามีสิทธิ์ที่จะเจอเนื้อคู่ มีสิทธิ์ที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้พบคู่ที่เหมาะสมกับเรานะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอก Temperance นะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วคนโสด ราศีมีนลัคนามีนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีกันนะคะ คู่กรณีชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไร อ่า ไปดูกันค่ะ อืม ไปดูกัน รูปแบบความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คนมีคู่กรณีเป็นอย่างไรที่จะได้แรนดอมคลิปนี้ไปนะคะ มาดูกันมาดูกัน เก้าเหรียญ ทำไมคือไพ่ของคนมีคู่เป็นเก้าเหรียญ หนึ่ง ปัจจุบันไม่ได้เป็นคู่กันแล้ว สอง โอเค เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่อยู่ในโหมดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือมีคู่กรณีแหละ แต่แบบ อ่ะ ฉันเป็นอะไรกัน ฉันเป็นอะไรกัน มีราศีมีนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ราศีมีนเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูซิ มีไพ่สามเหรียญ เป้าหมายในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนไพ่ของคนที่แบบ มันอยู่ใน มันอยู่ในพื้นที่แบบ เป็นเพื่อน หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน เอ๊ะ ที่ติดต่อที่มาคุยเนี่ย คือชอบหรือคืออะไร มีสภาวะความสัมพันธ์แบบมามาหายหาย เป้าหมายก่อนหน้านี้มันก็ดีนะ แต่หลังจากนั้นล่ะ มันจะเป็นยังไง <laughs> นะ มีเดทด้วย ถ้าอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็แปลว่าอยู่ในโหมดแบบเลิกคุยอะ หรือไม่งั้นคือคนที่เคยแบบคบกันมาแล้ว แล้วคุณก็ คุณก็มาถามถึงคนเก่าอะ ซึ่งบางท่านยังอยู่ในแบบ ยังอยู่ในเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ยังต้องทำงานด้วยกัน มันยังเจอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันยังเจอกันอยู่ ยังมีหน้าที่ มีอะไรหลายๆอย่างรับผิดชอบด้วยกันอยู่ แล้วก็พอเจอหน้ากันทีนึง มันก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่สบายใจ มีความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะฮะ มีความลับในใจที่เปิดเผยกับใครไม่ได้ มีราศีพิจิก มีราศีมีน มีราศีเมษเข้ามาเกี่ยวข้องเบื้องต้นคร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน บางท่านอยู่ในโหมดเหมือนแบบ คืออีกคนน่ะไปเริ่มต้นใหม่ละ แต่ว่าตัวเรายังไม่พร้อมไปอะไรเงี้ย ยังรู้สึกอยู่ ยังคิดถึงอยู่ เดี๋ยวดูว่าหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นของใคร ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวราศีมีนลัคนามีน ขอไพ่หน่อยนะคะ อืม หกถ้วย อืม ถามหาคนเก่า หกไม้ กลับมางอหรือเปล่า ควีนถือไม้ หกเหรียญ เหมือนเขามาขอโอกาสนะคะพี่เมย์ค่ะ หนูจะต้องทำยังไงคะ หนูอึดอัดจังเลย เหมือนแบบเจอความสัมพันธ์ที่มาขอโอกาส ความสัมพันธ์ที่เลิกราไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันไปไม่ถึงเป้าหมาย บางท่านไปถึงเป้าหมายแล้ว แต่มีความรู้สึกว่าบ้านเธอกับบ้านฉันมันคนละบ้านกันเปล่า ทำไมมาดูคุยกันไม่รู้เรื่อง อะไรแบบนี้ ไปดูความรู้สึกเขากันนะคะ เขารู้สึกไงกับคุณ ชาวราศีมีนลัคนามีน เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ มีคิงถ้วย มีนยิ้มเลยอะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ อืม เขารักหนูแน่นอนนะพี่เมย์ โอ้มีห้าถ้วยด้วยเธอ เธอต้องสบายใจละ <laughs> ต้องดีใจได้ละ มันมีห้าถ้วยด้วย อู้มีสามดาบ อุตตะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนหรือเปล่า มีสี่ถ้วยขึ้นมาด้วยนะ พี่ขอเรียบเรียงคำทำนายหน้าไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองอะไปดูกัน หน้าไพ่มันค่อนข้างชัดนะ ว่าในความสัมพันธ์นี้มัน มัน มันมีเรื่องราวของการวนกลับมา มันเคยจบกันไปละ แล้วมันก็มีเหตุนะ ราศีมีนให้ได้วนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความเกี่ยวข้องใดๆก็แล้วแต่ เขาไว้ใจคุณนะ เขาไว้ใจคุณ เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่สามารถทำงานนี้ได้สำเร็จ สามารถ handle ได้ สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาไม่คิดถึงคนอื่นนอกจากคุณ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็เลยเป็นการที่มันยังมีความอึดอัดอยู่อ่ะ คุณก็ต้องพยายามแสดงความเป็นมืออาชีพของคุณเนาะว่าแบบโอเค ถึงความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่โดยศักยภาพของเรา เขาก็เป็นคนที่ support นะคะ support ให้ดูแลให้ในเนื้อหาในอะไรต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณก็เคยทำมาแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยทำ ในเวลาเนี้ย คราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนเดินหมากยังไงละ เพราะโดยฟังก์ชันข้างนอกอะ การแสดงออกของคุณน่ะ มันชัดเจนว่าคุณเอาอยู่นะ คุณทำได้ โดยสติสัมปชัญญะที่คุณมี คุณ คุณทำได้ แต่ภายในใจของคุณนี่แหละ ความคิดของคุณนี่แหละ ที่มันสวิงอยู่ ที่มันยังมีความอึดอัด ที่มันยัง ยังรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เหมือนประมาณว่าเรื่องราวเก่าๆในความสัมพันธ์นี้มันวนกลับเข้ามาในหัวคุณ แล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกภายในใจคุณมันต่างจากฟังก์ชันการทำงานของร่างกายข้างนอกชัดเจน ในใจว้าวุ่นข้างนอกนิ่งอะไรเงี้ย มันเป็นแบบนั้น หน้าไพ่เขาค่ะ ชัดเจนว่าตัวเขาเองต้องการที่จะเข้ามามอบนะคะ ความสัมพันธ์นี้ให้ บางท่านมีเรื่องธุรกิจการงานผลกำไรค้าขายเข้ามาเกี่ยวข้องจริง บางท่านเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะฮะ แต่ว่าในความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันชัดเจนนะ ว่าเขารู้สึกดีกับคุณจริง มีความชอบ มีความรักให้คุณจริงๆ แล้วที่สำคัญน่ะ เขารู้สึกเสียใจด้วยนะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีเรื่องบาดหมางซึ่งกันและกัน <coughs> มันเคยมีเรื่องบาดหมางซึ่งกันและกัน ในความสัมพันธ์นี้ซึ่งพี่จะไม่ลง detail นะ ว่ามันบาดหมางเรื่องอะไร พี่เชื่อว่าเจ้าชะตาจะรู้ดี แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อย happy กับสิ่งที่เขาพยายามหยิบยื่นความรู้สึกดีๆไปให้แล้วคุณหมางเมิน คุณเหมือนคนที่ไม่ยอมรับสิ่งที่เขามอบให้ คุณเหมือนคนที่ เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาพยายามจะหยิบยื่นมาให้แต่คุณก็ไม่โฟกัส ซึ่งมันทำให้เขาเสียใจ มันทำให้เขาคิดมาก แล้วก็ มีความวิตกกังวลอยู่ในเวลานี้นะ เออ อะไรหลายๆอย่างมันทำให้ให้เขารู้สึกไม่ happy ไหนดูซิว่าแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหนนะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ดูกัน มีไพ่ สิบถ้วย อืม มีสิบถ้วย มีคิงดาบนะ มีสิบถ้วย มีคิงดาบ มีสามเหรียญ มีเก้าดาบ หน้าไพ่เขามองว่าอยากให้พูดกันดีๆ พูดกันตรงๆ มีอะไรก็อยากให้มาพูด มาคุย มาสื่อสารด้วยกัน ทำงานด้วยกันได้ เป็นครอบครัวกันได้ อะไรหลายๆอย่างที่มันควรจะเป็น ซึ่ง ไม่รู้สิว่าคุณสะดวกแบบไหนกับคนคนนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าบริบทปัจจุบันในความสัมพันธ์นี้ มีใครสะดวกจริงๆไหม เพราะจริงๆคนคนนี้ก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะ เออ ไหนดูซิ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ขอไพ่หน่อย เก้าถ้วย อืม ไม่น่ารักเลย The Lovers <laughs> อืม The World Justice นะฮะ หน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณไปเจอกับใครนะ ว่าจะไม่พูด ถ้าคุณไปเจอกับใครที่ ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขา เขาค่อนข้างชัดเจนกับคนคนหนึ่งอยู่อะ มันเป็นลักษณะที่เขาก็คุยกับคนอื่นๆในรูปแบบเดียวกับคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะมีความรู้สึกว่าเราอยู่บนโหมดความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่สมควรจบแล้วอะไรเงี้ย มันก็ไม่แปลกเลยนะ เพราะว่าพอคุณก้าวเข้าไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะ โอกาสที่จะได้ออกมาอยู่ในที่แจ้งมันยากมากเลยนะคะ อ่ะ ลองดูกัน อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ มีเด็กถ้วยนะคะ มีเด็กถือถ้วยขึ้น มี attention ขึ้น อืม มีสองไม้ค่ะ มีสี่เหรียญไม่รอด เขาก็จะพยายาม ดึงพยายามรั้ง พยายามที่จะ request ให้เป็นคุณ ถ้าจะทำงาน ถ้าจะติดต่อประสานงานก็ต้องเป็นคุณอะไรเงี้ย ก็จะ ก็จะยัง ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ นะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ เขาจะยังคง ถือคุณไว้ ยังคงมีคุณไว้ ยังคง เขาเรียกว่าหยอดไว้เรื่อยๆในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะ ปฏิบัติกับคนคนนี้ยังไงนะคะ ประมาณนี้นะไปดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะ ไพ่แนะนำสำหรับชาวราศีมีนนะคะ Vision นะคะ หรือวิสัยทัศน์เนาะ อย่ามัวแต่มองไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวนะคะ บทเรียนจากข้างหลังช่วยให้วิสัยทัศน์ชัดเจนขึ้น ชีวิตต้องการทั้งความลึกและความกว้าง อย่าลืมสนุกกับระยะทาง โลกนี้มีสิ่งเก่าเป็นรากฐานให้กับสิ่งใหม่ สิ่งที่มองหาอาจจะซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง นั่นคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในคลิปนี้นั่นเองนะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ